สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมลูก อ๊อดนะครับ ซึ่งเกิดจากการผสม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ เมื่อสัก 2 วันที่แล้วนะครับ ผลจากการผสมพันธุ์นะครับ ก็ ที่เห็นจุดดำๆเล็กๆนะครับ ก็เป็น ลูกอ๊อดนะครับ บอกว่าเยอะมาก ใช้คำว่ามากๆน่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าบ่อที่ผมเอาลงนี่ ประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับ คูณ 8 เมตรนะครับ3 เมตรกว่าๆคูณ 8 เมตรนี่แหละนะครับ ความลึกของน้ำก็ประมาณ 30-50 เซนนะ เพราะว่าพื้นของไอ้สระนี่มัน ตื้นลึกไม่เท่ากันนะครับ ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวลูกอ๊อดนี่นะครับ ที่มันอยู่ในบ่อดิน ลักษณะนี้เขาเรียกบ่อดินนะครับ บ่อดิน เขาก็จะสามารถปรับตัวได้ดีนะ ตัวไหน รู้สึก อุณหภูมิร้อนเขาก็อาจจะลงไปลึกนะ ตัวไหนที่อยากจะอยู่ตื้นก็อยู่ เรียกว่าตามอัธยาศัย ไม่เหมือนระบบ กระชังนะครับ ถ้าเป็นระบบกระชังนี่มันก็จะ อีกแบบหนึ่งนะครับ กระชังนี่ข้อดีของระบบกระชังนี่มันก็จะง่ายในการบริหารจัดการ กระชังที่ผมว่านี่คือ กระชังที่เราไปเลี้ยงนะครับ ในน้ำนั่นแหละนะครับ น้ำตื้นๆนะครับ อาจจะเป็นกระชังบกก็ได้ นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น ให้เลือกได้นี่ก็การเพาะในบ่อดินมันก็จะ ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด คือผมเมื่อสัก2 วันก่อนเนี่ยผมใช้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเนี่ยประมาณสัก30 คู่นะครับ ลงในบ่อซีเมนต์บ่อเพาะฝั่งโน้นนะฝั่งโน้น ซึ่งเป็นบ่อขนาด เมตรครึ่งเนี่ยนะครับ คูณ5 เมตรเนี่ยนะครับ พอเอาลงผสมพันธุ์กัน1 คืนเนี่ยผมตื่นเช้ามามันเป็นไข่ผมก็ตักไข่นะครับ ตักไข่ของเขานะ แล้วก็ย้ายมาลงบ่อนี้แหละนะครับบ่อนี้ นะครับบ่อนี้นะ ย้ายมาตอนเช้านะ เย็นๆนี้ก็เริ่มเป็นตัวพอเช้าวันต่อมาก็เป็นตัวเลย อันนี้เป็นรูปแบบของ ลูกกบลูกอ๊อดนะครับ เป็นตัวเร็วมากนะครับ วันเดียวนั่นแหละคืนเดียวนะ แต่ก็อย่าเพิ่ง วางใจนะครับ ในผลที่ออกมา ถึงแม้จะรู้สึกว่าได้ลูกอ๊อดเยอะก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่า 5-6 วันแรกนี่แหละ จะเป็นช่วง วิกฤตนะครับสำหรับเขาถ้าเวลาตายนี่ลูกอ๊อดนี่เวลาตายเขาจะตายยกบ่อนะครับเขาไม่ได้ทยอยตายครั้งละ คือตายครั้งละ เปอร์เซ็นต์ 2% เป็นเรื่องปกตินะครับ 4-5% ปกติแต่ว่าส่วนมากแล้วถ้าตายจริงนะครับเขาจะตาย เรียกว่า ใช้คำว่ายกบ่อนะครับถ้าเป็นลูกอ๊อด ตายนี่ก็คือตายหมดบ่อนั่นแหละนะครับเหลือก็ไม่คุ้มมีแต่ผสมใหม่นะครับเคยมีประสบการณ์ มาเยอะในส่วนของการ เพาะลูกอ๊อดนะครับดังนั้น ผมก็เลยยังไม่ค่อย ตื่นเต้น เท่าไหร่นะต้องรอดูอีก 4-5 วันนะครับ ถ้ารอดประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนี่ ถ้ารอดนี่ส่วนมากจะรอดยาว จะรอดยาวนะครับถ้ารอดนะครับ รอดยาว ปริมาณที่เห็นนี่ ใช้คำว่าหลัก 2-3 หมื่นตัวนี่น่าจะได้ นะครับถ้ารอดนะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดต ให้ชมเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของ บ่อดินที่เห็นได้ชัดเจนก็คือมันเหมือนธรรมชาตินะครับธรรมชาติของลูกอ๊อดธรรมชาติของกบ เขาก็จะไข่ตามแบบนี้แหละนะครับห้วยหนองคลองบึงน้ำใหม่ๆนะ การ ดูแล รักษานี่ก็จะนะครับง่ายขึ้นนะครับการเปลี่ยนน้ำก็จะ นานๆครั้งก็ได้นะครับสัก ก็วางแผนไว้ก็ดูสภาพน้ำนะครับถ้าน้ำรู้สึก มีกลิ่นหรือน้ำเน่า เราก็เปลี่ยนนะครับน่าจะประมาณสัก ช่วงแรกเนี่ยนานอยู่แล้วนะครับ 2-3 สัปดาห์นะครับแต่ว่าช่วงท้ายๆถ้าเกิดเข้าตัว โตขึ้นนี่นะครับ อายุประมาณ3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์นี่เขาจะ ขับถ่ายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะเน่าเสีย เร็วนะเราก็ต้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ แต่ว่าผมวางแผนไว้ว่าอายุประมาณสัก 3 สัปดาห์นี่แหละนะครับ ผมช่วงมัน ออกขาหลังนะครับแล้วก็ ยังช่วงออกขาหลังนะครับยังไม่มีขาหน้าเนี่ยผม จะย้ายเขานะครับหาอะไรมานะครับมาตักมาช้อนมากรองนะครับเพื่อเอาไปลงกระชัง ผมจะไม่ปล่อยให้เป็นตัว ลูกกบในนี้นะครับเพราะว่าผมเคยลองแล้วนะครับเมื่อหลายปีมาแล้ว เวลาปล่อยให้มันเป็นลูกกบแล้วถึงแม้เราจะเอาตาข่ายมาล้อมรอบสาเล็กนี้ ก็จับยากมากในการจับลูกกบ นะครับ <laughs> มันกระโดดได้มันหนีได้ ดังนั้นวิธีที่ นะครับจะสะดวก ในการจับลูกกบก็คือต้องจับตอนเป็นลูกอ๊อดตัวโตๆเอาไปลงใน กระชังเพื่อมันเป็นลูกกบในกระชังอีกครั้งหนึ่งตัวนั้นจะง่ายดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไง ได้ผลประการใดนะครับถ้ามันรอดยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกนะครับสวัสดีครับ